โอ้ยแดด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 ตอนเที่ยง พี่น้องป้องปลายมาใส่ฝุ่น <coughs> ก็มาหน่อยแท้
เบิดเลย
เออลงเออ ยังไม่ได้แล้วได้นี่ สับปะแดดฮ้อนก็ดอกกระเดียวท่านบ่นี่บ่ เอามาลูกรถเข็นนะ อีแม่ซ้อนนี่บ่สู่ลิเนาะกับผัวนี่ กันแดดนะแม่บ่ไหว <laughs> กันพ้นแม่สู่ได้กันแดดแม่บ่ไหว พี่น้องป้องปลาย โอ้ยอีแม่พัด เข้าไปสวนน้ำกัน
โอ้
สบายดีแม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีน้องล่าง
ใส่คุณ
มึงสิปีละปีเดือล่างเพลงมึงน่ะล่าง
ใส่คุณเงาะพระราแดดแท้แดดว่าตะกี้ผัดบนพี่น้องเลย
แม่
โดย
แม่เห็นอยู่ห่างต่อบางอย่างนะ
ทางต่อ
มันหวีแล้วมาภาษ
อันนี้
ี คุณป้าคะช่วยแม่ใหญ่หน่อยค่ะปฏิตาตูบตาโปซะ
มันบอกไปยังเขาบ่ต้อง
อุ้ยแม่มันคือเรือชงแม่
อ้วนอ้วนมึงอย่าวางมึงอย่ามัง
ไปมัน ลงมาสิช่องตาพอแตกตุย
อ้วน
บอกว่า
ห่างต่อได้
บ่ได้ว่า
มีแม่ชงแม่นะ
เนี่ย
โอ้ยบ่มีเห็นแม่มีแม่ส่งแม่จะว่าอะไร
อืม
เอาผิด
ห่างต่อพี่น้อง
อย่าผลกันเลย
แม่
โดย
ตอนเราออกไปผดบแดดเนาะ
นอกบทคือ
พอเขาขุดได้สองสามคุ้มผวา
ว่า ว่า
วือมา
หาว่า
อีแม่สิวาได้ได้สัตว์ทางนั้นนะฝนตกแม่
เออ
นั่น
จะตกจะเป็นโงนเป็นไง
เขาเป็นบ้านเท่านั้นในหลังเท้าเท่านั้น
ไปแม่ไปรับอ่าข่าวดี
ไป
จากคุณป้า
โอ้ย
แล้วก็คุณเชอรี่
คุณเชอรี่และคุณเอียงต่อไป
คุณเชอรี่หนึ่งพันบาทคุณป้าสองพันบาท
โดย
ไลฟ์สดเมื่อคืนนี่
เป็นอันนี้เขาก็บ่ผิดกันเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เวลาเขาผิดกันเขาเห็น
เบสเบสออนจากมาใส่มันบ่ยากใช่ดอกใส่
ป้าแม่ เออเออเออ
มาใส่ข้าวเดียวนะ
ยังสิใส่มาเขียบ กับมักซีดา มากระทัน มักเสียบมากระทันมักซีดา แล้วเอาเฟืองไปปกอันมาเงาะเฮา ตอนแรกว่าสิปลูกมักนาวโอ้เบิ่งทรงคือสิบ่รอด เอามาโหลดเค้นนะเด็กๆ
มาเด้อโลเคนเด้อค่ะ
ส่วนจีโน่นะงัวกินน้ำ ซอยเวียกกันเบิดทุกคนอะไรพี่น้อง
บ่ได้มีผู้นางซื่อๆหน้าที่ให้ดอก
บ่ได้มีผู้นั่งซื่อๆเด้อ บ้านหลังนี้นะบ่ได้ทำมาให้กินซื่อๆนะคะ
บ่กินข้าวเสียบ่กินเกลือ เสียพี่น้องเอ้ย
อ๋อ ขนาดอีแม่หัวงอกๆโอ้ยอีแม่ยังบ่ทันงอกได้
โด
แม่นพี่น้องอีแม่ยังบ่ทันงอกย้อนว่าเราย้อมสีนั่นสีนี่ <laughs> ก็บ่ย้อมได้แม่
ก็บ่ยอมก็บ่ให้เงาะ
พี่น้อง เฮาก็สิไปรับข่าวดี ไปรับของกัน
โดย ของ
แม่ จิโน่ถือเด้อผ้านะกับอัน
กับข้า
กับขาด แม่เนาะหอดห้านะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยไม่เห็นร้านสาวขอเราสงสารร้านสาว <coughs> ผัวแม่ใหญ่สอน
โดย
พี่น้องไข่สิตายผัวเขากับบ่มาใยดี
โอ้ยผัวกับผัวเก่า
ต้องดูแลตัวเองค่ะเยื่อย
ล่างกระโตกอย่าพากันเหยาะเด้อ
ชอบกินแล้วผมโบล่า
หนูเอามาม่ามาให้เขาหน่อยหนู
ล่า
ไอ้โน่
ล่าตัวเนาะ
เอาไข่มา น่านหาไข่ได้บาทนี้ เด้อลูกสิอ่านเด้อ สี่แล้วหนู
พอแล้ว
อันนี้ของคุณป้าอันนี้นั้น ต่อไปกับของคุณเชอรี่ของของคุณเชอรี่นะให้อีแม่ซ้อนนั่น เบิ่งกูเด้อ เพิ่นให้ซื้อของให้อีแม่ซ้อน อุดหนุนหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้จ่ายค่าไฟแน่แหม
อืม
คุณบอยสามร้อยให้แม่สอนเอาของกลับบ้านสามร้อยให้น้องสาวจีโน่ ไข่กับมาม่า ก็สองร้อยเลี้ยงทุกคน แล้วก็สองร้อยวันเกิดน้องมินนี่ วันเกิดน้องมินนี่เด้อมื้อนี้ มื้อแลงเขาสิไลฟ์สดร้องเพลงอีเอ้ยเตรียมไมค์ไว้ให้กูเด้อเอ้ย
ไม่นะจะไปใส่
เตรียมไมค์ไว้ให้กู สิร้องเพลงเอาอันมาลัยนี่นะ
บ่มีหางเครื่องบ่ดอกพอได้มาไล่
เอายังเพิ่มไหมคะ
น้อย เรียกเป็นหางเครื่องมาแรงพอได้สี่สามหาสี่
<laughs>
ได้เท่าไหร่แล้วนี่ พอแล้ว
เอายังเพิ่มไหมคะ
ปลากระป๋องก็ได้หนู
เอาแพ็คเดียวบ่
เลขสี่
บ่ปานแพ็คเดียวบ่ อ่าไล่เบิ่ง
มาดีป้าลุง
ครบบ่นี่
สี่สิบบาท
เหลือสี่สิบ คุณป้าเพิ่นโอนมา สองพัน คุณป้าอาจสิบ่ได้ผมอาจสิบ่ได้จัดให้เต็มซองเด้อครับเด้อ เออเราอยากแจ้งพี่ๆทุกคนที่แบบ โอนเงินมาซื้อของนู่นนี่นั่นเด้ทุกครั้งทุกเทื่อนะเฮาได้หักออกค่าธรรมเนียมนำเด้อพี่น้องเด้อเฮาอยากแจ้ง
แม่
โอ๊ย จะว่าเห็นน่ะบ่จัก <laughs> ออกมาเป็นพวงเลยเมื่อกี้นั่น เห็น เห็นเด้อ เฮาสิหักไว้ค่าธรรมเนียมไว้เด้อแต่ว่าคุณป้าเพิ่นบ่ได้ว่าหยังดอก หวังว่าพี่ๆทุกคนก็คือสิบ่ว่าหยัง เฮาหักค่าธรรมเนียมออกนำสมมุติว่า สองพัน นี่เฮาก็หักไว้ค่าธรรมเนียม อีเอื้อยสามร้อยนะให้แม่เด้อจัดให้แม่เลยจากคุณเชอรี่คนสวย
ยังไม่ไงสามร้อยเป็นไง
เดี๋ยวเราต้องรักเลือกเอาเดี๋ยวนี้
บ่งัวบ่
แม่ แม่คันของแท้นะมันสิแพงแน่ได้
ฮะ
ของแท้นี่มันสิแพงอีแม่ก็เอาตัวคุณแล้ว
โดยอะไรต่อ
เอาแม่เอาของแท้หรือบ่
แค่พอนี่ เอา
เพิ่นบอกให้เอามาม่าไข่ได้ไปแล้วคุณป้าหายนะเอามาม่าแล้วไปเพิ่ม กับขนมนะไปให้น้องกิน
แล้วเป็นอะไรนี่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบ่ได้
ร้อยหกสิบนะมีแม่นะ
ร้อยหกสิบบ่ร้อย
เออร้อยหกสิบห้า
อ่า
เหลือ
เหลือเท่าไหร่
ร้อยสามสิบห้า
อ่า เธอ
อย่ามามีอารมณ์ในนี่เด้ออย่าพาวอีแม่
บอกแล้วจะเอามาไล่ใส่กัน
พี่น้องป้องปลายเพื่อสิขายของได้ก็ขั้นของตายพี่น้อง โหดโพ ด่ากันจนร้านสิแตกปันว่าลูกค้าเขาเป็นร้อยคน ไหนเด้ ผู้คนคลองกับคนไป ผู้ล่างจานก็ล่างไปผูน ผูน มันสิถูกจานกูบ่เนาะหรือจังใดเนาะฮะมึงสิถูกถ้วยก็ว่านั่นนั่น มึงนี่ น้องมึง พี่น้องมาซอยข้างในพี่น้องคอยเมื่อยด่าเด้ บ่ต้องเอาดอกเอลเซ่นั้น เอาปีโป้นะ ไปให้นางอันมันสื่อยังก่อ เบลล่านะ น้องเบลล่า
อ้าวไล่ใส่นี่ ของคุณแม่คนนี้จุ๊บสามร้อยนะ แล้ว
อ่าไปกันไปทางโยบัดนี้ชุดเจ้า
เออจุ๊บสามร้อยแล้ว
จุบแล้วก็สิยืนอยู่บ่ หื สิไปนั่งขอบคุณเพิ่นบ่ได้ติคะ หืเมื่อยด่าเลยได้นี่
อ่ะนางเลย
นายสายหลังของจิโน่นะ
เนี่ยนี่
เอามานะแม่
สามร้อย
อ่า
เอาไปโน่ของเจ้านี่
ไปเก็บประตูโน่มาเลี้ยงซื่อๆนี่
ไปให้น้องนี่ขนมพม่าคุณพี่ว่ะ นี่ไม่ไง
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เออใส่ห้องมันห้องมัน
ของมันก่อน
หมาไผละชุ
เอามาบางลานะ มาเจ้าบ่กินคนขนมพ่อเป็นเย็น นี่นะมานอนมัน
สามร้อยเมื่อให้น้อง แม่ปลากระป๋องนะแบ่งกันคนละสองปองเด้อแม่
โดย
สองปองนะให้อีเอื้อย
แม่น
เดี๋ยวเน็ตย้ายแล้วน้ำสอบหนึ่ง
ให้มันไว้กิน
อ่า
ของใครนี่ของเจ้า
เออของ
เอ้ย ล่าสุดขาดเบิดกัน
ของใคร
ของข่อยนี่
หาใส่
ของข่อยเลย
มึงหามึงดู
กับเอ็ม
ทางใดมี
นมนะ
ที่ต่อขาดนี่
บ่เอาบ่เอา บ่เอา
<coughs>
บ่เอา
แม่มันว่าเอาเจ้าก็เอาโลดแม่ปฏิสอยัง
อ๋อ
เออ แม่เอาโลดแม่
แม่น
มันกินแต่มาม่ากับไข่ก็ให้มันกินแต่ไข่กับมาม่าห่าน
เอาที่กินแต่มาม่านั่นแหละ
เอ้ยปฏิสอยังเนาะ
ไข่กับเสียเขาเมื่อ
โอ้ยดาราเฮาได้ของ แต่ก่อนสิได้นี่ก็ด่าขึ้นจะปากสิจีกพี่น้อง
เออเอาไปจับเอื้อยซอง
ร้านแทบแตก
จับเอื้อย
ป้า ขอบคุณคุณป้ามากๆเด้อครับเด้อ
เบิดแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณป้าครับ
อ ที่ว่าซื้อมาผากเงินมาซื้อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงแม่ใหญ่สอนขอบคุณหลายๆค่ะอยู่ดีมีแห้งให้อุดมสมบูรณ์
ที่ซื้อมาม่ากับไข่ให้ครับ กับเอ็มร้อยน้ำครับขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณป้า
ให้ลูกให้เรื่องให้หุ่งให้เงื่อนเงินคำไหลมาคือน้ำคือในเด้อ
อีเอ้ยยังบ่ทันเบิดได้
เจ็บไข้บ่อยมาไก่มาทานขอบคุณค่ะ
แม่น ร้อย
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับคุณป้า
เหลืออีกคุณเชอรี่เด้เพิ่นซื้ออัน ซื้อให้กินน่ะสองร้อยนะจัดมาหนู สู้สิเอาหยังสู้
เอาจะเอานมนะฮะ
เอานมหยัง
นมกล่องแดงๆเออเออ
อ่า
โอวัลติน
เอ้าเขามึงอ่ะบอกก็ได้ดิ
เอ็มร้อยไปสั่นนะแม่
เรียบร้อยแม่จับออกมาตะกี้เลยแล้วก็เอาเข่า มันเสียมันเสียเลย
เอาหยังอีก จับเอาในตู้แล้วหนูออกมา
เอาแต่อันนั้นแหละ
เอาไข่เข้าไปเก็บหนู
เอาแต่โอวัลตินนะ
เอามึงอ่ะมาเลยเขามึงอ่ะมาเลย
เอาเขาคือเมือ
นั่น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 
น้ำ
โอวัลตินนะ
น้ำสิไปบ่ปากทองนะ พังพังพังไปบ่ซื้อเค้กมาให้ไอ้เม่นนะ เอาเนาะ ไปซื้อเนาะ พี่หัวถ่ายคลิปก็อย่างลบ
เอา
อืม
ได้บอกมา น้ำหมูข้าวนะ
มาเด้อมาเด้อ
เออโอ้โอ้ยชีโอ้ยชีชี
เออนะเห็นลูก
โอ้
มีโนริโน
โอ้ยชีน้อยนะ
มีโนริสิบบาทสิบบาทนะ
เออเอาต้นต้นขวดน้อยนั่นมันจะคู่กันเออ มันจะคู่กัน
ซัมนี่เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้
ขอบคุณหลายๆค่
อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ะ
คุณป้าแล้วก็คุณเชอรี่คน
จ้า
ให้อยู่ดีมีแห้งให้อิ่มน้ำสำราญทั้งนี้ได้กินทั้งนั้นได้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
สวยคุณป้าใจดี
อยากมาให้อุดมสมบูรณ์
ชื่อนะลูก
ทางนี้ก็กินอิ่มกินเต็มทางนั้นก็ให้อยู่ดีมีแห้ง
ชื่อแล้วคุณชื่อแล้ว
ให้เจริญขึ้นคือเก่าเด้อเงินแรงเงินเซนไหลเข้าบ้านเงินล้านไหลเข้าถุงเด้
โดยนั่งลูกโอยขายหลายๆลูกให้เพิ่นซื้อหลายๆเนาะ
อก็อยู่ดีแห้ง
โดยโดยโดย
เมื่อกี้ว่ามีเชนอะไรเขาว่ามีร้านได้เขาเมื่อยนะพอดีว่า
บอกบอกจะว่า
สี่ผัวเมียพี่น้อง
โดย
ผัวได้แซบ
ปัวทางเหนือค่ะ
โอ้
ว่าตามจริง
ผัวกำลังเร่งอยู่ว่าเมียสิเว้าไปทางใด อืม
ไปหลัง
เก็บเอาแม่ของไผของลาว
ของใครของมันเก็บเอา
สิมานั่งอยู่หั่นบ่สินั่งจะคืออยู่ฮะ สิบ่เฮ็ดหยังบ่สิบ่ไปไสติ
อืม
หนี หนีแม่
เนี่ยมันคือเอาส่วนหนาเมียนะ
นี่ไงเอ้ยของเจ้าอยู่ปลากระป๋อง